สายสายวันอาทิตย์สวัสดีจ้าพี่น้องคะได้หยังกินแลงกินง่ายกันเนาะจ้ามื้อนี้เป็นเมนูอาหารเช้าจ้าพี่น้องหาเก็บของเก่าในตู้กินคือเก่าล่ะค่ะบ่ได้ไปตลาดจ้าดีนะมื้อวานนี่พี่ก้อยซื้อหมูมาไว้ก็เลยสิผัดผักใส่หมูผัดหมูใส่ผักเนาะจ้ามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนี่แหละจ้าฉันบอกแล้วความน่ารักของครอบครัวแฟนฉันเตรียมเครื่องเตรียมของไว้ให้เฮาถ่ายคลิปเนาะค่ะที่จริงยายตุ๊เราก็ผัดได้เด้จ้าแต่เราบ่ผัดจ้ารอให้หลานไผมาผัดให้กินเนาะจ้าจังได้คอนเทนต์นำมามาค่ะพี่น้องคะมาดูเมนูอาหารไทยครั้งแรกของฉันเด้อสิกินได้บ่น้อโนบัดที่นี่เคยเฮ็ดแต่อาหารอีสานกับแกล้มให้คุณชายเหวงบัดที่นี่สิมาผัดหมูผัดหยังให้คุณยายๆกินจ้าก่อนอื่นเฮาก็เจียวกระเทียมให้มันหอมเนาะจ้าแล้วจังเอาหมูลงไปปรุงเครื่องปรุงนะคะกับบ่มีอีหยังมากมายจ้าน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวอันนี้แล้วแต่มักเด้อพี่น้องค่ะไผมีเครื่องซำใดก็ใส่ซำนั้นเนาะค่ะปรุงรสบางคนเพิ่นก็ใส่ซีอิ๊วดำน้ำซึ่งชุมสันก็ใส่จ้าใส่ซีอิ๊วดำเติมน้ำตาลรสดีนะคะกะว่าหมูสุกก็ใส่ผักที่มันสุกยากๆลงไปก็เช่นพวกกะหล่ำแครอทเนาะค่ะมื้อนี้เฮามีต้นหอมใส่น้ำค่ะแต่เราจะใส่ในตอนท้ายนะจ๊ะเพราะว่าต้นหอมมันสุกเร็วเนาะหญิงเครื่องผัดอันนี้ก็บ่ได้ยุ่งได้ยากดอกจ้าซื้อมาแต่ตลาดเลยมันจะเป็นเซตผัดผักให้เฮาโลดเนาะค่ะเนาะผัดผักผัดหมูของเราวันนี้จะใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะคะตัดเลี่ยนตัดหวานเนาะพี่น้องค่ะมันก็สิออกหวานๆเปรี้ยวๆแหน่จักหน่อยค่ะอันนี้ก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่บ้านใครทำแบบไหนเนาะค่ะอาหารไม่มีสูตรและรสชาติที่ตายตัวนะคะมักแบบใดปรุงแบบนั้นชอบแบบใดใส่แบบนั้นนะคะพี่น้องค่ะข้าวเช้าเฮามีแต่ผัดผักผัดหมูมันสิเป็นไปได้ติอาหารจืดๆก็ได้ติค่ะพวกผัดผักนะทำให้ยายๆส่วนของเราจะมาลาบหมูค่ะพี่น้องค่ะลาบแบบแซ่บๆแบบรสชาติจี๊ดจ๊าดกันเลยเนาะค่ะข้าวคั่วคั่วเองพริกป่นคั่วเองเฮ็ดเองจ้ะพี่น้องค่ะแนวเครื่องปรุงเครื่องลาบเฮามันจังหอมๆเนาะค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินข้าวเช้าแซ่บๆนำกันจ้ามื้อนี้ก็สิกินพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเป็นมื้อแรกของวันเนาะค่ะก็สิมีผัดผักใส่หมูใส่ดอกหอมเนาะค่ะแล้วก็สิมีลาบหมูจ้าลาบหมูเฮาก็สิเฮ็ดแบบบ่ได้เฮ็ดเผ็ดปานใดดอกค่ะแต่สิออกแบบว่าเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าเพื่อไปตัดกันกับผัดผักเนาะค่ะกินแบบนี้ล่ะค่ะล้อมวงกินข้าวกันจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องวันหยุดก็ได้เนาะค่ะเขาไอเอกเพิ่นมาจากบางกะดีพุ่นค่ะก็ยังทันได้เมือเนาะค่ะไอเอกนี่เป็นพี่ชายของชายเหวงเนาะค่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันไอเอกเป็นลูกชายของยายตุ๊จ้าก็มากินข้าวนำกันเนาะค่ะโดนๆแล้วจังได๋มาเล่นทั้งพี่เทื่อนึงเนาะค่ะแต่ชุมสันนี่สิแวะมาหาพวกยายตุ๊ยายน้อมนี่แทบสิทุกอาทิตย์เลยค่ะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์อยู่ห้องเฮาก็บ่รู้สิเฮ็ดหยังเนาะค่ะเพียงแค่ว่าไปทำงานจันทร์ถึงศุกร์แค่นั้นเองนะคะเสาร์อาทิตย์ก็แวะมาหายายๆมากินตำมั่วตำซั่วนำกันอยู่ทางพี่เนาะค่ะเว้านัวหัวม่วนกันนะคะดีกว่าอยู่ห้องกันสองคนเนาะพี่น้องกับข้าวมื้อเช้าที่แสนสิเรียบง่ายเฮ็ดแบบบ่วุ่นวายกินกันหลายๆคนก็มีความสุขกะแซ่บกะนัวคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องแนวได้กินห่วมพาน้ำพี่น้ำน้องเฮาเนาะค่ะลาบหมูบ่ค่อยเผ็ดปานใดชะกะกัดลูกโดดใส่มะเขือกะอ่อนๆพี่น้องกินกับลาบแล้วแซ่บๆค่ะมาเด้อมากินแซ่บๆนำกันจ้า เวลาเหลือขอเว้าอีกแน่ค่ะพี่น้องค่ะฉันก็สิเว้าทุกคลิปพุ่นแหละพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นอีหยังติมันคือความภูมิใจและก็ความดีใจแม่ค่ะพี่น้องค่ะบ่คิดบ่ฝันค่ะว่ามื้อหนึ่งเพจน้อยๆของเฮาสิมีผู้ติดตามหลักหมื่นหลักแสนฉันบ่คิดบ่ฝันอีหลีว่าฉันสิพาครอบครัวฉันพาเพจน้อยๆของฉันมาฮอดมื้อนี้ค่ะครั้งที่ผ่านมามันยากลำบากแฮงค่ะ แต่กับความพยายามของเฮาเนาะจ้ะเรียนผิดเรียนถูกเรียนแก้เฮ็ดคลิปถ่ายคลิปลงสู่มื้อก็มีมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะก็อยากสิบอกคนที่ท้อนะคะ ให้สู้ให้ลุยเฮ็ดทุกมื้อลงสม่ำเสมอเด้อค่ะพี่น้องก็อยากขอบคุณพี่คุณน้องทุกคนนะคะ ที่ติดตามเบิ่งแยงเฮาเฮามาไกลขนาดนี้บ่ได้นะคะ ถ้าบ่มีพี่ๆ เอฟ ซี พี่น้องเบิ่งแยงกันมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอลาไปก่อนไปแล้ว สวัสดีจ้า